ตอนที่แล้วเรามาถึงประวัติชีวิตของคุณรัชพลเหล่าวานิชผู้ที่เป็นคนดีของสังคม
นะก็จะพูดขนาดนั้นเลย
<laughs> จะมอบรถเข็นอยู่แล้วพี่
เออ เออ
คือพูดไปเนี่ยบางคนเขาก็อายนะ
ฝันที่เป็นจริงเหรอ
<laughs> ฮะ
พูดไปก็อายนะ
ใครอาย
<laughs> คือเคย
พี่เหรอ
อืม
สะกดสิ
ไม่หรอกเราก็ผมเพียงแต่ว่าก็มาเล่าสู่กันฟัง
ได้รู้ชีวิตนี่ชีวิตนี่
ว่าเฮ้ยเรื่องราวเป็นอย่างนี้แล้วผม
ครับ
ก็ว่าจริงๆเนี่ยไอ้หนังสือที่เขียนเขินเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเราเห็นสภาพความทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าหนี้เอ้ยเป็นลูกหนี้
นี่ความทุกข์ของคนเจ้าหนี้เจ้าหนี้ที่จะมาทวงคนแบบนี้เฮ้ยไม่หนีไม่จ่าย
เออ ไม่จ่าย
จ่าย
เขาพูดไงตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะไม่หนีไม่ไม่อะไร
ไม่ตอนแรกไง
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อ่า
เออแต่นี่เริ่มจ่าย มา
อืม
เมื่อก่อนฮิตมากนะ
เจรจา
คือมันคือผม ปัญหาใหญ่ของอย่างที่ว่าเนี่ยคนที่มีหนี้สินพลุงพลังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก่อกำเนิดมาเหมือนคล้ายๆผมเป็นเนี่ยเริ่มจากเริ่มใช้บัตรเครดิตที่แบบใช้ไม่เป็น
ครับ
ก็ที่บอกไปกินแล้วก็เฮ้ยจ่ายเอง
จ่ายเองอ่า
อ่ามามามาแล้วพอเงินเข้ามาปุ๊บ
ครับ ตันไม่เอาไปจ่าย
เอาไปใช้
เอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ไปเคลียร์หนี้
เขา อ่า
ไอ้อันนั้นก็พอถึงสิ้นเดือนจริงก็มีปัญญาไปจ่ายแล้วเอาแล้วแล้วก็เริ่ม
ครับ
จากเล็กๆอะ
เข้าสู่วังวนแล้ว
เออ
เริ่มจ่าย
จาก
ไอ้เงินที่เราไปจ่ายจริงๆเนี่ยเราไม่มีไปจ่าย
เออ
ก็จ่ายได้แค่ขั้นต่ำ หนักๆเข้าก็ค่าธรรมเนียม หนักๆเข้าก็ค่าปรับ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะนะ แล้วก็หนักๆเข้าก็บอกว่าพี่เท่าไหร่ก็ได้พี่โอนเข้ามาหน่อยแล้วกันจะได้ เขาเรียกอะไรล่ะเออ
รักษา
ให้มัน
ผมจะได้
บัญชี
หมุนไป
เออรักษาบัญชี
เออ
อ่า
ผมจะได้ไม่ต้องฟ้องพี่
ซึ่งอันเนี้ยพลาดนะ
เออ
อันเนี้ยคือพลาดแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมเป็นเนี่ยมันเริ่มต้นอย่างนี้แหละ
อันเนี้ย
แล้วมันก็เราก็จะเริ่มมีลักษณะอาการที่ส่วนใหญ่เป็นหมุนหมุนนักหมุนคือตกมาสู่
มีหลายๆใบ
ตกลงไปสู่หุบเหวแล้วยังไม่เสือกรู้ตัว ก็ยังเสือกจะหมุนยังจะหมุนยังจะดิ้นรน
เออ
นะก็ดิ้นรนเฮ้ยมีบัตรนี้นี่หว่าเอาบัตรนั้นมาจ่ายบัตรนี้
เออ
คือจริงๆ
บัตรนี้มาจ่ายบัตรนั้น
เพื่อนเออเพื่อนของทุกคนเป็นแบบนี้นะ
อืม
ไอ้นี่ยอดวันที่สิบใช่ไหมสี่สิบห้าวันไอ้นี่สามสิบวันไอ้นี่เท่านั้นวันโอ้ยหมุนกันตลอดโอ้เป็นลม
ได้อยู่ปุ๊บปะ คือจริงๆมันต้องเริ่มพึงสังวรตั้งแต่เริ่มรู้สึกว่าจ่ายไม่ได้
ถูกต้อง
เริ่มเริ่มจ่ายครบตามจำนวนไม่ได้
อืม อืม
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
แล้วคนกลุ่มนี้จะหาพวกนะ อ๋อเหมือนกันเลยใช่ไหมหมุนเหมือนกันใช่ไหมโอ้ยแสดงว่าเราปกติแสดงว่าเราปกติ
อ๋อโอเคไอ้ยขำๆเออเพื่อนกันเพื่อนกัน
ก็ถ้าเรากลับไปสิ่งบทเรียนที่เราพูดมาตลอดก็คือว่าทุกคนไม่มีอยากไม่มีใครอยากเดินออกจาก
เออ
comfort zone ที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกำลัง
กำลังป๋าอยู่กำลังป๋าอยู่
สบายอ่ะ เออคุณกำลังป๋าเป็นเสี่ย
เฮ้ยจ่ายเองจ่ายเองเออเดี๋ยวเอาเงินมาให้จ่ายเองเออ
นะ พอใครบอกเฮ้ยจะดีเหรอเฮ้ยไม่เป็นไร เอ็งก็ใช้เหมือนกันนะเหมือนกันนะ
เออ เออ
เฮ้ยตอนนี้ถามจริงถามจริง
เข้าพวกเข้าพวก
ก็สะกิดสะกิดเฮ้ยถามจริง
ติดเท่าไหร่ติดเท่าไหร่อยู่
ติดเท่าไหร่เออ
ติดเท่าไหร่ เฮ้ยแล้วไงอ่ะจ่ายขั้นต่ำได้ป่ะ
เออ
เฮ้ยค่าธรรมเนียมก็เอาแล้ว เอาเหรออ๋ออ๋อเหมือนกันเหมือนรักษาบัญชีรักษาบัญชี
เออเหมือนกันเลยว่าเออ ไป่ะดีกินเหล้า
รู้สึกดีรู้สึกดีกินต่อกินต่ออย่าคิดมากอย่าคิดมาก
เออ รู้สึกดีแล้วก็พวกนี้เป็นเหมือนกันอีกอย่างคืออะไรไหม เวลาไอ้ไอ้สลิป เขาเรียกอะไรไอ้ใบทวงหนี้อ่ะ
สลิปเงินที่มาเออ
ที่มันมาเนี่ย
ไปแจ้ง แจ้งยอด
จะมีความรู้สึกมันคือจัง ไม่หาไปคิดใน
ไม่อ่าน
junk mail
ไปคิดในสมองตัวเองคิดข้างตัวเองไง
junk mail
คือไม่อยากเห็นน่ะไม่อยากเห็นยอดหนี้อ่ะเพราะฉะนั้นในใจเฮ้ยมัน
เออ
junk mail ไม่ต้องไปดูมัน
เออ
ไม่ต้องไปดูมัน
ฝรั่งก็เรียกอ่ะฝรั่งเรียก junk mail อุ้ยมา เยอะแยะ
junk mail เยอะแยะขี้เกียจเปิด
เออ
ทิ้งละเกะละกะพอวันดีคือดีมันไม่เป็น junk mail มันเป็น notice แล้ว มันมาแล้ว
เออ อยู่ไม่จ่ายเท่านั้นเท่านี้เออ
คราวนี้ เฮ้ยมัน notice เว้ยเลยต้องเปิดพอเปิดแล้วช็อกรับประทานแล้วฮะ
บางคนไม่รู้ตัวเลยว่ามันเลยเถิดมาจนถึงปานนี้
เออ
จากห้าหลักเป็นหกหลักเกือบเจ็ดหลัก
อืม แล้วแล้วแล้ววงการสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็สุดยอดนะ
ครับ
คือวิธีการทำธุรกิจเขาเนี่ยสุดยอดนะผมเนี่ยถ้าเกิดไม่เจอกับตัวเองผมไม่รู้ว่าทำไมเราโง่เง่าได้ขนาดนี้
ยังไงครับ
ก็คือไอ้คำว่ารักษาบัญชีอะไรของคุณเนี่ย
อ๋อ
ที่คุณพูดถึงนี่ก็คือว่า
อ่าฮะ
เคล็ดของไอ้นิติกรรมสัญญาทางการเงินเนี่ยมันเหมือนว่าคุณทำสัญญาเป็นลูกค้าเขาเนี่ย
ครับ
อืม
สัญญาเนี่ยมันจะหมดสภาพต่อเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดบอกเลิกสัญญาบอกเลิกสัญญา
หยุด อืม มาบอกเลิกอ่า
แต่นี้คำว่าบอกเลิกสัญญาในทางกฎหมายคืออะไรก็คือการหยุด ก็คือการแสดงว่าเฮ้ยฉันไม่
ไม่ไม่ไม่อยู่บนสัญญานี้แล้วนะ
ฉันบอกเลิกละ ฉันบอกเลิกละ
ครับ
ทีนี้ไอ้การที่เขาบอกรักษาบัญชีรักษาบัญชีเนี่ย
แสดงมันก็สัญญาก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆอ๋อ
มันก็สัญญามันก็เดินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดก็คือถูกต้องมันมีต้นเดิมบวกดอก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 ไปเรื่อยๆมันก็ทับถมเป็นดินพอกหางหมู
งั้นเขาก็คิดดอกได้เรื่อยๆนะฮะ ตราบใดที่เรายังจ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายแค่ค่าเรียกเก็บอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกมา
เพราะขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้ไปหักอะไรคุณเลย
เออ
ยิ่งไอ้หลังๆที่บอกค่ารักษาบัญชีเนี่ยมัน
อ่าไม่ต้องพูดถึงเลย
มันเอาไปจ่ายค่าทนาย
จริงๆมันเป็นแค่ค่าบริการทวง
ที่เขาเป็นค่ายกหูเข้ามาทวงคุณเนี่ยเออ
ค่าบริการทวง
ค่าทวงหนี้เขาอะ
เออ
รายได้ดีจัง
แล้วผมสง แล้วผมสงสัยนะว่าไอ้บริษัทพวกในบัตรเครดิตอะกับบริษัททวงหนี้ทำไมต้องเป็นคนละบริษัทกัน
อ้าวเขาใช้ทนายเป็นคนทวง
อ๋อ
บริษัทเขาไม่มาเสียเวลา
อ่าเขาก็จ้างเหมือนเอาซอร์สไป
ทำเอง พวกนี้มีมากจ่ายมากมีน้อยจ่ายน้อย
แล้วพวกนี้เนี่ยมันต้องเผชิญมันต้องมันต้องมีวิญญาณโหด เพราะนั้นมันก็ต้องมีเทคแท็กติกเพราะ
อ่า นะพอเจอ
อืม
นั้นบริษัทสำนักงานทนายความพวกนี้เขาก็จะทำหน้าที่แบบนี้
อื
ใช่ไหม
ม
ไปทำ
แต่นี้พอเราไปกลัวเนี่ยคนส่วนใหญ่กลัวเป็นคดีความก็ให้รักษาบัญชีรักษาบัญชีก็อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็ต่อเนื่องมาเรื่อย
เพราะนั้นมันก็พอกหางหมูไปเรื่อยๆอย่างผม
ๆแสดงว่าถ้าเกิดผมอืม
อ่ะ
ถ้าเกิดผมอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็
หยุดเลยหยุดเลย
ไม่ต้องหยุดสักพักก็หยุดเลย
สมมติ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 อยู่สักพักหนึ่งบางคนไม่รู้ไงแล้วไปจ่ายต่ออีกปีหนึ่งข้างหน้าเสร็จ
แล้วไปจ่ายต่อ อ่ะเสร็จสิ
เสร็จเสร็จก็สัญญาก็เดินใหม่
เลย
เสร็จเลย
อ่า ถ้าคนส่วนใหญ่ต้องเป็นแบบนี้แน่นอน
ก็สัญญาก็เดินใหม่
เสร็จเลย
แต่อันนี้ว่าโดยโดยปกติเนี่ยพอคุณบอกเลิกสัญญาเนี่ยโดยกระบวนการผมจำรายละเอียดกฎหมายไม่ได้นะแต่ในกระบวนการเนี่ยมันเหมือนเราบอกเลิกสัญญาแล้ว
ไม่รู้
เขาต้องแจ้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง
เพราะนั้น อ่าเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
โนติสเราว่าเฮ้ย ผมจะดำเนินคดีคุณตามกฎหมายนะ อะไรก็ว่าไปทีนี้ในเมื่อเราบอกว่าเราบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
เพราะนั้นการเดินเข้าสู่กระบวนการของศาลเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องอันตรายแล้วเพราะว่าไอ้มูลหนี้มันจะถูกหยุด หยุดก่อนใช่ไหมส่วนคุณอาจจะกลัวว่าอ้าวสมมุติว่าหยุดไว้ที่ต้นบวกดอกสมมุตินะหนึ่งแสนบาท แล้วถ้าเกิดระยะเวลาที่เราเริ่มไม่จ่ายเขาเนี่ยแล้วกระบวนการเข้าสู่กระบวนการพิพากษาเสร็จสมมติไปอีกหนึ่งปีคดีความจบเนี่ยไอ้หนึ่งปีต้องเสียดอกไหม
อืม
คำตอบคือเสีย แต่ว่าศาลจะเป็นคนสั่ง ว่าให้คิดดอกเท่าไหร่
คิดเท่าไหร่
ซึ่งมันจะเป็นดอกแบบกรุณา นึกออกปะแต่มันไม่ได้ไม่มันจะไม่บนดอกของของ
อืม ไม่ใช่อืม ของธนาคารหรือ
ไม่ใช่บอก
ธนาคารแล้ว
ว่าไอ้อ่า
เพราะจริงสัญญาระหว่างเรากับธนาคารมันจบ
เออ
จบไปแล้ว
ลงตั้งแต่วันที่เราหยุดแล้ว
อ๋
แต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาก็จะ
อ๋อครับ
อ
มีบอกว่าอันนี้พวกนี้มันควรจะคิดดอกไม่เกินเท่าไหร่
อืมอย่างเช่น
อืม
ศาลเขาก็จะสั่งขั้นต่ำและคดีพวกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า
อืม
ภาษาศาลเนี่ยเขาบอกมันรกศาลมันเป็นคดีมโนสาเล่น่าเบื่อที่สุด
รำคาญเออ เออ
เพราะนั้นเวลาคุณเข้าไปเนี่ยผมเนี่ยขึ้นศาลมาแล้ว
ครับ
อืม
เดินปั้งเข้าไปผู้พิพากษาอ่านปั๊บ
ไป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 
ตกลงอย่างนี้อย่างนี้นะ ให้บังคับคดี
ไหวไม่ไหว
เออ
อ่า
ท่านถามด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
เคยได้ยินว่าท่านถามด้วยแล้วถ้าเราบอกไม่ไหวยังไม่ไหวครับ
เขาจะถามว่า อ่าเขาก็จะลดให้คุณอ่าสมมติว่าคุณมีเงินเดือน
ยังมีนู่นนั่นนี่อีก
สองหมื่นบาท
ครับ
ณปัจจุบันที่คุณ
อืม
ครับ
ยังทำงานมีสองหมื่นบาทคุณมูลหนี้เท่าไหร่ช่างหัวมัน
ครับ
ศาลเข้ามาถึงเขาก็บอกว่าเฮ้ย คุณเนี่ยเพื่อเขาใช้คำ
ท่านท่านท่านไม่เฮย
ไม่เคย
ท่านไม่เฮยท่านไม่เฮย
เขาก็จะบอกว่าอ่ะคุณ
นายรัชพล
เพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ตามฐา
ประมาณเท่าไหร่
อ่า
นานุรูปเนี่ยสมมติมีลูกหนึ่งคนมีอย่างงี้
คุณน่าจะจ่ายสักห้าพัน
คุณควรจะจ่ายเท่านี้นะ
สามพันก็ห้าพัน
อ่า
อ่ะสมมติว่าคุณสองหมื่นเนี่ยคุณจะต้องใช้จ่ายเพื่อพยุงฐานะของคุณเนี่ย
ไม่รู้อะ
ชีวิตตัวเอง
ครับ
ให้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยสมมติหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็มีค่านู่นนี่ที่อาจจะต้องอุปการะบุปการีอีก
ของลูกของอะไรเนี่ยให้อีกห้าพันอ่ะ
ห้าพัน บาทเขาบอกว่าอ่างั้นโอเคเดี๋ยวจะให้กรมบังคับคดีเนี่ยเขาหักเดือนละ ห้าพัน นะแล้วก็ไปจ่ายไอ้เจ้าหนี้เจ้านี้นะแล้วก็มูลหนี้ทั้งหมดสมมุติว่าแสนบาทศาลเขาก็จะบอกไอ้เจ้าหนี้ว่าเฮ้ยคุณก็ลดหน่อย
ครับ อ่าดอกเบี้ยคิดน้อยๆหน่อยก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า อ่าแล้วก็เขาก็กำหนดตัวเลขมาให้
อืม
ให้คิดดอกเท่านี้นะแล้วก็โอเคจบ ก็ไปเขาก็ แล้วไอ้เจ้าหนี้มายุ่งคุณไม่ได้แล้วเจ้าหนี้ต้องไปรอเงินบังคับคดี
ครับ
บังคับคดีมีหน้าที่หักเงินคุณ
อ๋
ครับ
แล้วเอาไปจ่ายเจ้าหนี้
อ อืม
อ่า
อืม
แต่คนส่วนใหญ่นะพอพูดถึงศาลก็กลัวก่อนเลย
ไม่มีอะไร ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไม่มีประหารเจ็ดชั่วโคตร ก็เดินเข้าไปคุยเขา
ไม่ไม่ไม่มีเจอนะที่แบบแบบติดสมมุติแสนหนึ่ง
ติดคุกมีไหม
ต้องจ่ายหมดเลยแสนหนึ่งไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มี discount haircut อะภาษาการเงิน
ตัดผม
อ่า
ท่านท่านรู้ดูเหมือนจะให้เขาเรียกอะไร ให้ความช่วยเหลือมาทางลูกหนี้อ่ะ
เขาก็ช่วยลูกหนี้เขาช่วยลูกหนี้โดยปกติแล้วเขา
อืม
เพราะเจ้าหนี้รายใหญ่อยู่ได้อยู่แล้ว
ช่วยลูกหนี้ ถูกต้อง
เจ้าหนี้เขาก็ต้อง happy นะดีกว่าไม่ได้ตังค์เลย
ถูกต้อง
แล้วจะได้จบจบคดีนี้สักที
ทีนี้นี่นี่คือถ้าคุณเลือกเส้นทางเดินไปสู่ศาล
เออ
ครับ
แต่ถ้าคุณเลือกเส้นทางไม่เดินสู่ศาลคุณบอกเลิกสัญญาเสร็จปั๊บคุณมีระยะเวลาหายใจได้สักประมาณสามเดือนละ
ครับ
ที่กระบวนการทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะเริ่มมาโนติสจะฟ้องจะฟ้องคุณเนี่ยโดยปกติถ้ามูลหนี้มันน้อยเนี่ยบางกรณีเขาก็ไม่ยุ่งกับคุณนะ
ครับ
อืม
ก็มีหลายกรณีที่หลุดไปเลยนะคือแบงค์เขาก็แทงเป็นหนี้ศูนย์
เอาเหรอครับ น้อยน้อยคือยังไงครับ
สามหมื่นห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาขี้เกียจมาฟ้องไงเขาอาจจะมาตื้อๆ
ไม่เอาเลยอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
คุณอยู่แป๊บนึงแล้วก็
ค่าใช้จ่ายฟ้องมันเยอะ
แล้วคุณทำตัวล่องหนหายไปเนี่ยมันก็
นี่กระสุนไปเลย
ก็บางทีแบงค์เขาก็ยอมแทงหนี้ศูนย์
เออ
นี่ชี้โพรงให้กระรอกนะเนี่ย
ถ้าเขาถ้าเขาเกียจตาม
เออ
ชี้โพรงนะเนี่ย
นะแต่ว่าไม่แนะนำไงอย่างกรณีผมนี่ก็คือว่าบางกรณีผมเข้าสู่กระบวนการศาล
ครับ
บางกรณีผมเดินเข้าไปคุยบอกเฮ้ย ตอนนั้นคือเริ่มเริ่มฟื้นนิดหน่อยอ่ะไปรีไฟแนนซ์ได้เงินกลับมาแล้วก็เริ่มไปเคลียร์หนี้ก้อนเล็กที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็เดินเข้าไปหาแบงค์เลยว่าเฮ้ยผมมีหนี้คุณเท่านี้นี่คุณช่วย run ดูที่ตัวเลขตรงกันไหมออกมาปุ๊บคำนวณออกมาอ่ะสมมติเป็น x บาท ผมบอกให้ผมไม่มีจ่ายว่ะ x บาทเนี่ย
อืม
พี่มีอะไร
มีทางเลือกให้ไหม
เงื่อนไขพิเศษอะไรให้ผมบ้างไหม
อืมอืม
เขาก็โอเคโอเคเดี๋ยวทำเรื่องให้อ่าเขาก็บอกว่าเอางี้ถ้าคุณมาจ่ายได้ภายในสามวันเจ็ดวัน ตัวเลขคุณจะลดลงมาเหลือเท่านี้แล้วปิดเลยนะต้องปิดเลยนะหรือบางบางแบงค์นะ สามงวดปิด คือสมมติว่าคุณมีหนึ่งแสนสมมติมีหนี้หนึ่งแสน
ให้แบ่งจ่ายได้สามงวดเลยครับ
เออเขาบอกว่าจ่ายสามงวด
จากสามหมื่นห้าสามหมื่นสามอะไรเงี้ย
มีมีอะไร
แต่ว่าต้องชัดเจนนะว่าเดือนละเท่านี้เท่านี้สามงวดจบ
เคยได้ยินว่าอย่างสมมติติดหนึ่งแสนเนี่ยบางทีก็อาจจะบอกว่างั้นเอาหกหมื่นแล้วให้สามงวดด้วย
ปิดคดี บาง
คล้ายๆอย่างเงี้ย
มันอาจจะได้บางกรณีเช่นบางครั้งคุณอาจจะต้องเส้นสายเล็กน้อย
แบบ อืม
คือต้องรู้จักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
ต้องรู้จักคุณรัชพล ไม่เกี่ยว
มันไม่ใช่สิต้องรู้จักเจ้าหนี้เขาสิมาแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบแฟงๆไม่มี
ครับ
ใครเป็นที่พึ่งเลยก็เดินเข้าไปชนตรงๆเนี่ยก็
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะลดนิดหน่อยเขาไม่ลดเยอะหรอก
คือไอ้ส่วนที่มันเป็นดอกเบี้ยเนี่ยเขาอาจจะ
ใช่ใช่ใช่
มองได้ว่าอ่าโอ้ยตัดส่วนนี้ให้ได้
เขาก็เหมือนเฉือนดอกเบี้ยทิ้งอ่ะ ใช่ไหมก็คือไอ้ไอ้ดอกเออถูกต้อง
แต่ได้ต้นคืนมาก็ยังดี อืมครับ
แล้วก็กำหนดงวดให้คุณจ่าย
ทำแบบนี้ได้กับ
แต่เพียงแต่ว่าวิธีนี้คุณต้องคิดให้รอบคอบว่า มันคือมัสนะเว้ยมันต้องทำให้ได้นะไม่ใช่
ครับ
เอาขายผ้าหน้ารอดโอเคเซ็นเลยเซ็นนี่คราวนี้ผูกมัดหนักเข้าไปอีกนะ ถ้าเองสึกทำไม่ได้อีกเนี่ย
คือหมายถึงว่าถ้าเกิดตกลงกับเขาแล้วแล้วปรากฏว่าเซ็นลงไปแล้วทำไม่ได้อีก
สาหัสกว่าเดิมนะ ใช่ใช่ เพราะมันเป็นนิติกรรมซ้อนนิติกรรมแล้วนี่
อื
อ๋อครับ
อ่ามันเหมือนมันยิ่งมัดคุณแน่นเข้าไปอีกเพราะนั้นก็คือต้องชั่งว่าเฮ้ยแก้ปัญหาได้
ม อืม
อืม
ก็มีเงินเอามาจ่ายเขาได้สมมติสาม
ครับ
อ่า
เดือนเท่านี้เท่านี้สมมติอ่า
ผมผมย้อนกลับไปที่เรื่องฟ้องส่งฟ้องศาลที่พี่ว่านิดหนึ่งว่าถ้าสมมติอย่างมีหนี้หลายๆก้อนมีบัตรสมมติสามสี่ใบเนี่ย
อืมอืมอืม
ให้เขาฟ้องใบหนึ่งแล้วเนี่ยศาลท่านจะรอดูใบอื่นไหมอะ
คืออะไรเราดู
ว่ามันจะคือมีหนี้อยู่สามสี่อันเนี่ยเขาคงไม่ฟ้องพร้อมกันน่ะท่านจะรวมไหมหรือว่า
อ๋อรวมกองเหรอรวมกองเหรอ ไม่ได้ไม่ได้รวมไม่ได้
ก็แล้วแต่แต่ละ
กฎหมายไทยนี่มันไม่เหมือนบริษัท
ครับ
หนี้ปัจเจกคือหนี้ปัจเจกเจ้าหนี้ใครเจ้าหนี้มันเจ้าหนี้
อ่า ถ้าอันนี้ฟ้องเคลียร์ไป
อีกอันอีก
อีกอันก็ต้องรอไป
ก็เท่ากับบล็อกอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำเออ
อ๋อครับคือถ้า
อ๋ออีกคน
ก็เอาเราผมถามง่ายๆว่าถ้าเมื่อกี้ยกตัวอย่างสองหมื่นแล้วเขาบอกว่าเขาบังคับคดีเขาจบเคสคุณเป็นเจ้าหนี้ผมเนี่ย
อ่าจ่ายเดือนละห้าพัน
บอกว่าจ่ายเดือนละห้าพันไปหักปุ๊บเนี่ยถามว่าไอ้นี่มาฟ้องผมใหม่เนี่ย
ครับ
ได้ไหม
ผมก็อ้างนะ
มันมีสิทธิ์ฟ้องแต่ว่าศาลก็บอกว่าเอากระจายหนี้มือแล้วเออถูกต้อง
ต้องรอให้นี่จบก่อน
ไปรอคิว
รอคิว
ไปต่อคิว
ไปรอคิวอีกเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ปี
ไปต่อคิวกี่ปีก็ว่าไป
มันก็ต้องแย่งชิงกันเล็กน้อย
อ๋อฮะฮะ
ใครฟ้องก่อนได้ก่อน
ก็โดยปกติเนี่ยเขาก็ถึงว่าหนี้หนี้ใหญ่เนี่ยเขาจะชิงฟ้องเราก่อน
มันไม่ต้องกลัว เขาจะรีบ ซึ่งเขาไม่รู้หรอกใหญ่เล็กอ่ะไม่รู้อ่ะ
เออเพราะตัวตัวธนาคารเองก็
เขาเขาก็เขาก็ประเมินจากไอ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 
ก็ไม่รู้ มูลค่า
มูลค่า
บางทีเราก็จะอาจจะเลือกเลือกเดินเดินคดีกับตัวที่เราพอไหว
อืมอืม
อ่าก็อันนั้นก็แล้วแต่อันนั้น
<laughs> ตัวที่เราไม่ไหวก็
อืมอืม
ก็แล้วแต่
ก็เป็นเทคนิคนะ
แต่เพียงแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเออจะว่าเป็นเทคนิคก็ได้แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะคือผมว่าไอโดยวิธีการผมก็คือว่ามันทำได้หลากหลายแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหขึ้นศาลตะพืชเลยเว้ยมันก็อันนั้นมันก็เกินไปมั้ง
ครับ ครับ <laughs>
นะ
กินนอนกินนอนอยู่สักเดือนหนึ่งไม่ไหว
เออ มันก็คงไม่เป็นเรื่อง
คุ้นเคยคุ้นเคย
ไม่แต่แต่คือจะบอกว่าไม่ต้องไปกลัวว่าหนึ่งคดีแล้วเดี๋ยวอีกที่เหลือโอ้โหศาลท่านจะไปสืบความเอามาทั้งยวงเลยไม่ใช่
เออ อ่าไม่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 
ท่านไม่ได้ทำทำอย่างนั้นแน่ๆสถาบันการเงินก็
อ่า ทีนี้
ไม่ได้น่า
ต่างคนต่าง
บางคนอาจ
กลัว
ว่ากันไป
จะไปบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นนี้ก้อนใหญ่ทิ้งมันไว้ก่อนได้ไหมพี่อันนี้อันตรายเพราะว่าตามกฎหมายไทยคือถ้าถึงหนึ่งล้านเนี่ยฟ้องล้มละลายได้อันนี้เกิดคุณมีหนี้ก้อนใหญ่อยู่
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วคุณก็ไปไปเคลียร์ แล้วคุณบอกว่าบอกเลิกสัญญาไปแล้วไงก็บอกเลิกจริงอะแต่ว่ามันก็ยังมีดอกเบี้ยเดินๆอยู่บางส่วนใช่ไหม
ครับ
มันไม่รู้มันจะพอกขึ้นไป จนกระทั่งมัน
ถึงเงินต้น
สมมติว่าเขาบอกเขายังคิดตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเขาถือเป็นเหตุมาฟ้องล้มละลายเนี่ยคราวนี้คุณยุ่งเนี่ย
ไม่แต่ถึง ถึงขนาดฟ้องล้มละลายนี่ไม่ดีมั้ง มันไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่แล้วล่ะอันนี้เป็นอีกเคสแล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
มันอันตะแล้วฮะมันมันอันตรายฮะมันอันตราย
ครับ
ซึ่งมันไม่ควรจะปล่อยให้ไปถึงจุดนั้น
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็ยังมีทางแก้แหละถ้ามูลหนี้มันเยอะขนาดนั้นนี่
คือมันก็มีพวกบางคนที่เขาอาจจะบอกว่าล้มบนฟูกอะไรเงี้ยก็คือยอมล้มละลายไป
ครับ
กี่ปีนะผมจำไม่ได้อ่าสามปีมันก็พ้นกฎหมายไทย
สาม อืม
แต่ผมเพียงแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ไปถึงขั้นนั้นเพราะว่า
ครับ
มันทำธุรกรรมอะไรไม่ได้ในช่วงสามปีแล้วต่อให้คุณหลุดสามปีมาแล้วแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยคุณสามารถกลับไปทำธุรกรรมทางการเงินได้เหมือนปกติเนี่ยเอาจริงมันไม่เหมือนปกติหรอก
ครับ มันไม่เหมือนอ่ะเขาเข้าใจว่าจะได้แค่แบบเปิดบัญชี
ทำไมอ่ะ
เขาก็รู้
ออมส้มออมทรัพย์
ก็แบงค์เขาก็เขาก็รู้กันว่าคุณเคยผ่านล้มละลายมา
แต่กู้อะคงยากอ่ะ
ใช่ไหมเขาก็มีวิธีเช็คเขาว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเคยเป็นบุคคลล้มละลาย
ครับ ผลตามกฎหมายไม่ใช่แต่ว่า
ถามว่าวันดีคืนดีคุณกลับมาแล้วคุณจะกลับไปกู้เงินกู้ทอง
ครับ
ขอสินเชื่อแบบเดิมเนี่ยแบงค์เขาก็ต้องคิดหนักไอ้นี่มันเคยมีประวัติ
ครับ
ถามว่าเขาอยากจะให้ง่ายๆแล้วก็ไม่ง่ายหรอก
อืม อืม
นะยกเว้นแต่คุณนู่นพวกเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านอันนั้นเขามองว่าเฮ้ยไอ้คนพวกนี้มันเจ๋ง
ทริค
แล้วมันมีมัน
ซะงั้น
เอ่อ
กลับมาได้อีก
เอ่อมันมีสิทธิ์
ซะงั้นอืม
แต่ไอ้อย่างคนเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยมัน
ครับ
เขาบอกว่า hopeless hopeless
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเคสที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเฉพาะกับ หนี้ในระบบเท่านั้น
อืม
ถ้านอกระบบนี่
อาจจะโดนทุบหัวได้
เหนื่อยนะ
นี่นี่นอกระบบเนี่ย ก็ให้พึงระมัดระวังว่าไอ้นี่เสาไฟฟ้า
ครับ
ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ที่เพื่อนแนะนำ
ครับ นี่แขก
นี่เออ
<laughs> คืออะไรนี่เสาไฟฟ้าที่แปะอยู่ในเสาไฟฟ้าเหรอ
ก็ บัตรเงินด่วนเงินด่วนเลย
เออ
อ๋อ
ไอ้นี่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอะไรพวกนี้อย่าไปอย่าไปเอามาโดยเด็ดขาด
อันตรายมากที่สุดแล้วล่ะ
อันตราย
ทำไมอ่ะ
อันตรายคือพวกนี้เขาจะมีมาเฟีย
อ๋อ
ตาม
ครับ
ตามค่าเลย
ทวงอืม
วิธีทวงมัน
อันนี้คุณไปเคลียร์เขาไม่ได้ฮะขึ้นศาลก็ไม่ได้ฮะ มันยิงกระบาลอย่างเดียวฮะ
เออ ที่จันทบุรีมีตึกตึกหนึ่งตึกร้างอะเขาบอกคนตกลงมาตายเต็มเลย
ครับ
พาไป
เออเขาเขาเชื่อว่าเนี่ยพาคนพวกเนี้ยไปแล้วก็แบบทำเป็นแกล้งว่าแบบคนเนี่ยตกลงมาสงสัยแบบเอาไป
อืม
โอ้โห
เอาไปฆ่าไง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับหนี้นอกระบบ
ครับ
คือไอ้หนี้หนี้ส่วนตัวเนี่ยยืมเพื่อนยืมฝูง วงแชร์ก็อย่าไปเบี้ยวเขานะ ก็อันนั้นก็วงแชร์เนี่ยมันก็มีส่วนช่วยได้บ้างในแง่ที่ยามที่หมุนเงินหมุนทองมันไม่ถูกกฎหมายแต่ว่ามันก็
เสียเพื่อนเสียฝูง ครับ แต่ไม่ถูกกฎหมายนะ
และหนีได้ด้วยนะ
เออ
อืม
เคยถูกหนีมาแล้วนะ
แล้วก็สิ่งที่จะฝากเตือน
เท้าหนี
เยอะมากเลย
อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าสมมติว่าคุณเริ่มมีหนี้แล้วคุณบอกโอ้ฉันตั้งเป้าหมายจะอย่างที่เราพูดกันมาทั้งหมด
ครับ
แล้วฉันเลยเริ่มซื้อหวยมันเดือนละ ห้าพัน บาทเพราะฉันหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะโป๊ะแล้วฉันจะปลดได้ภายในหนึ่ง
เผื่อ
เออ
ปี
เวรแล้วล่ะ
โดยคุณคำนวณเลยว่าเพราะว่าปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดถ้าสองปีมีสี่สิบแปดงวดในสี่สิบแปดงวดนี้มันต้องถูกสักงวดแล้ววะ
มันต้องถูกสักงวดเลยวะ อืมตาย
อย่าได้ไปคิดอย่างนั้นเลยนะ
เสร็จ
อย่าไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ ถ้าคิดอย่างนั้นนะคุณก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆฮะ
เออนะ
คือพอถึงเวลาเนี่ยไอการพนันเนี่ยพอมันมันเริ่มเข้าไปสู่แวดวงแบบนี้ไปปุ๊บผมยกตัวอย่างรูปธรรมคนแทงหวยเนี่ยสมมุติว่าแทงด้วยเงิน
ครับ
หนึ่งพัน บาทถามว่าแทงเลขตัวเดียวไหม ไม่ใช่หรอก
ครับ
เพราะว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องมีโต๊ดมีเต็งมีอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ภาษาเขานะคุณกระจายความเสี่ยงแต่คุณคิดเก่งมากเลยคุณกระจายความเสี่ยงหมุนกลับ
กระจายความเสี่ยงกระจายความเสี่ยง
แต่ความเสี่ยงบนพื้นฐานอะไรอ่ะ
อะไรของเนี่ยนะ
เออ
ก็ใช่ไงแต่
ผมเนี่ยงงมากเลยนะ
คือคนพวกนี้เขาคิดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แทงหลายเลข
เออ
แต่นี่โดยบังเอิญเนี่ยพอมันแทงถูกหนึ่งเลขเนี่ย
ครับ
แน่นอนละไอ้อัตราจ่ายไอ้พวกหวยเถื่อนพวกนี้มันก็ไม่ได้จ่ายมากมายเช่นหนึ่งจ่ายเก้าสิบหนึ่งจ่ายสองร้อยอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะเลขวิ่งเลขวิ่ง ใช่ปะ
มันจ่ายน้อยพอมันจ่ายน้อยเนี่ยเราก็มีความรู้สึกแหมเราแทงน้อยไป
อืม เออ
เอาใหม่
เราก็เอาใหม่จาก
ครั้งหน้าเอาใหม่
หนึ่งพัน เราเลยเพิ่ม สองพัน แล้วกระจายความเสี่ยงอีก
เออ
แล้วมันก็ไม่ถูกพอไม่ถูก
มันไม่ทำมันไม่สามารถที่จะวิ่งในทุกเลข
มันก็อย่างเงี้ย เออ
คือถึงทำได้เงินที่ได้คืนมันก็ไม่คุ้ม
เนี่ยผมงงนะจริงๆเขาเอาทฤษฎีอะไร
มันไม่คุ้มหรอก
ตรรกะตรงไหนก็ไม่รู้
มางงเออ
ตรรกะจิ้งจกเก้าหางอะไรอย่างงี้
เออ สองห้าต้องเป็นห้าสองต้องเป็นหนึ่งห้าสองอะไรคือแบบว่ามันจะมีเขาจะมีวิธีการคำนวณที่ไม่เข้าใจว่าเอามาจากไหน
ก็ผมผมที่เคยพูดจำได้ว่าผมเคยบอกว่า
ไม่ make sense ที่สุดแล้วอะ
ในขณะที่หลักการที่จะเนี่ยนะศึกษาหาความรู้เรื่องเงินว่าเงินมันทำงานยังไงถ้าคุณไปฝากแบงก์มันได้ดอกเท่านี้ไปฝากตราสารหนี้พันธบัตรมันได้ดอกเท่านี้ถ้าคุณไปลงทุนกองทุนรวมมันให้อัตราผลตอบแทน return ย้อนหลังเท่านั้นเท่านี้ถ้าไปลงทุนในหุ้นไปศึกษา performance หมายถึงว่าผลการดำเนินงานเขาปัจจัยอะไรต่างๆเขาเนี่ย ถามว่าไอ้เรื่องนี้กับไอ้เรื่องไปศึกษาหวยเนี่ย อะไรมันมีเหตุมีผลมากกว่ากัน
เออ
มันเข้าใจง่ายกว่ากันไหม
อืม
เขาก็จะอืม
ศึกษาหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าเผลอๆนะ ง่ายกว่าไปศึกษาตัวเลข
เขามองไกลตัวไงแถวบ้านไม่มีใครเล่นหุ้นนี่มีแต่เล่นหวยเพราะฉะนั้นถามถามคนใกล้ๆ
อ๋อ
ก็หวยมันแค่เอาแป้งถูผนัง
บ้าน make sense กว่า
มันก็ได้เลขแล้ว
เออ
เพราะนั้นเพราะนั้นเราเราคิดหลักก้าวผ่านความกลัวเหมือนกันคือคุณบอกว่าคุณอยู่ใน
<laughs>
comfort zone แทงหวยมันง่ายดีไปดูเลขฝันเอาก็เดี๋ยวก็แทงได้แล้วขอให้คืนนี้ฝันแล้ววะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาตีเลข
ครับ
ง่ายดีนะแต่คิดก้าวข้ามไอ้ดินแดนสบายบ้างเถอะทำอะไรให้มันยากขึ้นในชีวิตศึกษาหาความรู้
ครับ
นะมัน
ชอบ ชอบที่หลวงพ่อคูณพูดจังเลยไม่รู้เคยพูดในรายการให้ฟังยังท่านเคยบอกว่าเวลาเวลาคนไปแทงหวยเนี่ยพอเลขมามามาให้เขาพูดอะไรก็ตามเขาก็ตีเป็นหวยพอตีปุ๊บปรากฏว่าถูก
ท่านว่า
เขาบอกก็ต้องถูกอยู่แล้วอ่ะหนึ่งในล้านเนี่ยมันก็ถูกอ่ะแล้วพอถูกปุ๊บนั่นก็หาว่าเขาเรียกตัวเองว่ากูใช่ไหมก็หาว่ากูไปพูดแล้วมันถูกต้องจริงๆกูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอย่างเงี้ยคือแบบ
จริงๆมันมันยังไงมันต้องมีคนถูกสักคน
มันต้องมีคนถูกสักคนหนึ่งแหละ
ก็เอาอย่างเงี้ยอ่ะหลวงพ่อคูณเนี่ยสมมติว่าอยู่ไกลๆมีลูกศิษย์ลูกหาไปไปเยี่ยม
ทั่วประเทศ
สมัยก่อนแล้วต้องใช้น้ำมนต์สมมติว่าแกเกิดคันหัวขึ้นมานะกำลังนั่ง
เยอะเยอะ
ตีตีเป็นเลข
ใบเลขสี่
ตีเลขแล้ว
ตีเป็นเลข
เลขสี่
นะ เอาจริง
หลวงพ่อคุณงง
แล้วแต่ละคนมองไม่เหมือนกันหรอกแต่ละตัวเลขระหว่างยกเกิดมีไอ้หนึ่งขึ้นมาปุ๊บเอ้าหนึ่งเอาเฮ้ยอย่างงี้หนึ่งศูนย์ไว้หนึ่งศูนย์มันร้อยคนมันก็ตีร้อยเลขได้
เออซึ่งมันจะต้องถูกสักคนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แล้วก็เลยว่าเป็น สิ่งที่ท่านให้มาจริงๆท่านก็คงบอกเปล่า
นะ คือไอ้การใบ้หวยเนี่ยมันคือใช้อัตราไอ้ไอ้พ็อปอ่ะ
ฉันก็เป็นของฉัน ครับ
พ็อป
ก็ไอ้ภาษาสถิติอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเฮ้ยคนร้อยคนมันเห็นสิ่งเดียวกันแต่มันตีความไม่เหมือนกันเพราะมันต้องมีคนคนหนึ่งถูกและไอ้คนที่ถูกก็ไปเสือกไปบอกว่าเวลาโดนกินไม่ใครพูดนี่ไอ้คนที่ถูกโอ้โหไปหาหลวงพ่อคูณมาแก
เฮ้ย ซึ่ง ซึ่งคิดไง
ถูก
ชูงี้เพ่เลย
เออ
อ่าใครก็ใครต่อใครก็ไปสิคราวเนี้ย
ไม่เห็น ไม่ใช่อ่ะ
เออ
ก็ไอ้เขาไม่ได้ออกเขาไม่ได้เรียงคิวออกนี่เวลาออกเลขอ่ะ เขาออกมั่วๆออก
ฮะ
เออใช่
มาไปบอกเขาลงก็ล็อกอีก โอ้
เพราะนั้น
เอาเถอะ
การเล่นการพนันไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหาหนี้มีแต่ยิ่งทำให้หายนะหนักเข้าไปอีก
ครับ ไม่ใช่แค่หวยบอลบอลก็ไม่ใช่นะ บอลคุณก็เอาตรรกะของของการลงทุนในหุ้นมาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได
มั้นไม่ได้หมายความว่าจะชนะมีรูนี่ไม่ได้ชนะทุกนัดนะแมนยูเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
มันก็ลูกกลมๆอ่ะ
<laughs> มัน มันยิงไม่ได้กันก็มี
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปหลังไมค์นะครับ
อ่า
หน้าไม้นี่แหละ
โอเค
โอเคก็เดี๋ยวดูรอดูตอนต่อไปขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิก บี เอส ซี แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณพี่โก้ครับ
พี่โก้ครับ
ดีครับดีครับ